สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูอ๊อฟนะคะ กลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสอง ค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยมากับแบบฝึกหัดเสริมทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยเล่มสองเล่มนี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดมาที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด กันเลยค่ะ พี่กระต่ายบอกว่าช่วยกันเขียนประโยคจากคำที่กำหนดให้กันดีกว่านะคะ เรียนมาดูก่อนว่าเรามีคำทั้งหมด ห้า คำนะคะ คำแรกคือคำว่า ถอ อือ ถือ เราจะแต่งประโยคกันได้ว่ายังไงคะ จากคำว่าถือ ฉัน ถือ ถืออะไรได้ลูก ฉันถือ ดินสอ ได้ไหมคะ ได้เนาะ ฉันถือดินสอ อย่างนี้เป็นต้น หรือนักเรียนจะเปลี่ยนเป็น พ่อถือดินสอ พ่อถือปากกา พ่อถือหนังสือ แม่ถือหนังสือ อย่างนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูลองแต่งประโยคให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไปค่ะ รออือรือไม้โท หรือเราจะแต่งประโยคคำว่ารือได้ยังไง อ่า หรือแปลว่าอะไร เราก็ต้องรู้ความหมายก่อนเนาะ หรือก็คือเอาออกไปนะคะ ก็เช่น พ่อรื้อบ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พ่อรื้อบ้าน นะ ก็จะใช้คำว่ารื้อมาแต่งประโยคนะคะ ต่อไปค่ะ ดื้อ อ่า ดื้อ แต่งประโยคว่าไงคะ ดื้อคืออะไร คือคนที่ดื้อเนาะ เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเด็กที่ไม่ฟังคนอื่นก็จะเรียกว่าดื้อใช่ไหมคะ ต่อไปน้องฉันดื้อ อย่างนี้ก็ได้เนาะ น้องฉันดื้อ ใครมีพี่ก็เปลี่ยนเป็นพี่ฉันดื้อก็ได้ หรือฉันดื้อก็ได้ อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ลองเปลี่ยนได้ ถ้านักเรียนอยากเปลี่ยนเนาะ ต่อไปค่ะ ลออือมอลืม ใครคะ แม่ ลืมของ ลืม ของ ไว้ อ่า ลืมของจริงก็จบแล้วนะคะ ไว้ที่บ้าน อย่างเงี้ยก็แต่งประโยคให้มันยาวขึ้น อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือแม่ลืมของ แม่ลืมไปตลาด แม่ลืมฉัน อ่า เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ อืดอาด อืดอาดก็แปลว่าช้านะคะ นักเรียนแต่งประโยคง่ายๆเลยว่า ฉัน อืดอาดเนี่ยหาเขียนคำที่ง่ายๆนะคะ จะได้แต่งประโยคแบบง่ายๆสั้นๆกันก่อนนะคะอ่ะก็เสร็จแล้วสำหรับการแต่งประโยคทั้งห้าคำนี้ มาดูที่ หน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ หน้า เจ็ดสิบสอง เขาบอกว่าช่วยกันอ่านข้อความแล้วขีดเส้นใต้คำที่มีสระอือ แล้วนำคำที่ขีดเส้นใต้มาคัดตัวบรรจนเต็มบรรทัด ไม่ได้ว่าคัดทั้งหมดนะลูกนะ เห็นแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะ อ่ะ ขั้นแรกเรามาอ่านร่วมกันก่อนเนาะ ฟังคุณครูอ่านดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาหาสระอือร่วมกันดีกว่าเนาะ น้องรื่นตื่นแต่เช้า ตัวใหญ่ๆเนาะ อาบน้ำใส่ชุดนักเรียนที่แม่ซื้อมาให้ใหม่ พอกินข้าวมื้อเช้าแล้วไปโรงเรียน น้องรื่นถือดอกบานชื่นไปให้ครูนารี ครูนารียืนรอรับนักเรียน นักเรียนสวัสดีครูนารี ครูนารียิ้มรับ บอกให้เอากระเป๋าไปไว้ในห้อง และให้ทำความสะอาดห้องเรียน น้องรื่นเป็นเด็กดี ไม่ดื้อจึงรีบทำตาม น้องรื่น จะถูพื้นห้อง ที่พื้นห้อง มีตัวอะไรขดอยู่ น้องรื่นจึงบอกให้ครูนารีมาดู ครูนารีบอกว่ามันคือกิ้งกือ อย่าเอามือไปถูกมัน น้องรื่นถูพื้นห้องแล้ว จึงนำดอกบานชื่นมาจัดแจกันให้ครูนารี โอ้โห คุณครูออฟเป็นครูนารีนี่ ดีใจมากๆเลยเนาะ ที่มีเด็กๆเนี่ยเอาดอกไม้มาจัดให้ที่บนโต๊ะด้วยเนาะ น้องรื่นนี่เป็นเด็กน่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราอ่านข้อความเสร็จกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาคำที่มีสระอือกันเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะขีดเส้นใต้ให้นักเรียนเห็นนะ น้องรื่น อ่าเนี่ยมาละ รออือนอรื่นไม่เอกรื่น ตออือนอตื่นไม่เอกตื่นเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนต้องเขียนแยกกันนะ อันนี้มันขีดแล้วมันต่อกันไม่ได้นะ ต้องเขียนรื่นหนึ่งคำ ตื่นหนึ่งคำนะคะ อาบน้ำใส่ชุดนักเรียนที่แม่ นี่สระอือ ซื้อมาให้ใหม่ พอกินข้าวอ่ะมื้อเช้าแล้วไปโรงเรียน น้องรื่นไม่เอาแล้วเนาะ ถือดอกบานชื่น อ่า บานชื่น ไปให้ครูนารี ครูนารียืน อ่ะ คำว่ายืนเราไม่เคยเจอเนาะ อ่า รอรับนักเรียน สวัสดีนักเรียน นักเรียนสวัสดีคุณครู นักเรียนสวัสดีครูนารี ครูนารียิ้มรับ บอกให้เอากระเป๋าไปไว้ในห้อง และให้ทำความสะอาดห้องเรียน น้องรื่นเป็นเด็กดีไม่ดื้อ จึงรีบทำตาม น้องรื่นจะถูพื้นห้อง ที่พื้นห้องมีตัวอะไรขดอยู่ น้องรื่นจึงบอกให้คุณครูนารีมาดู ครูนารีบอกมันคือ อันนี้สระอือนะ กิ้งกือ เอาทั้งคำเลย กิ้งกือ อย่าเอามือไปถูกมัน น้องรื่นถูพื้นห้องแล้ว จึงนำดอกบานชื่นมาจัดแจกันให้ครูนารี นักเรียนคะ คำที่ขีดเส้นเนี่ย ให้นักเรียนมาคัดใหม่นะคะ ด้านล่างนี้อย่างเช่นคำว่ารื่น นักเรียนก็ รออือนอรื่นไม่เอก รื่น คำที่สองตื่น เว้นหน่อยนะลูก หนึ่งบรรทัดสักสี่คำก็พอ ตออือนอตื่นไม่เอก ตื่น อ่ะ ตัวสีแดงต่อไปก็ซื้อ ซออือ ซื้อ ไม่โท ซื้อ ต่อไปมื้อ อ่ะ สี่คำที่สี่ มอ อือ มือ ไม่โท มื้อ คำต่อไปนักเรียนก็เขียนให้ตรงกับคำแรกเลย นักเรียนก็ดูคำ คำที่คุณครูขีดเส้นใต้มีทั้งหมดกี่คำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คำ อ่า นักเรียนก็จะเขียนได้ประมาณ สามสี่ บรรทัดเนาะ อ่ะ ตอนนี้ให้เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ก็จะจบไปแล้วในบทที่หกนะคะ ในเรื่องของสระอือ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในคลิปต่อไปคุณครูจะสอนสระอะไรกันนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ อ่านทุกวัน เขียนทุกวัน เก่งแน่นอน สวัสดีค่ะ